ทุกความจริงล้วนมีความเชื่อเป็นปัจจัยทุกปัจจัยของความเชื่อล้วนมีความจริงเป็นเหตุผลพิสูจน์เสมอ ได้เวลาทบทวนอดีตสำรวจปัจจุบันกำหนดอนาคตกับรายการเส้นทางดวงโดยพัฒน์ ณัฐพงษ์เลิศวัฒนธรศาสตร์แห่งความจริงและความเชื่อสู่ความสำเร็จที่มั่นคง
สวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเส้นทางดวงนะครับกับผมอาจารย์พัฒน์ณัฐพงษ์เลิศวัฒนธร ศาสตร์แห่งความจริงศาสตร์แห่งความเชื่อสู่ความสำเร็จที่มั่นคงเกิดเป็นคนเก่งต้องบวกเฮงให้ได้นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการตรวจดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดในราศีกันผ่านพ้นไป คราวนี้มาถึงเรื่องราวของคนที่เกิดในราศีกรกฎกันบ้างนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรในเรื่องราวของงานเงินความรักและก็สุขภาพ เรามาเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของการงานนะครับงานอีกคลิปหนึ่ง ความรักอีกคลิปหนึ่งการเงินอีกคลิปหนึ่งโชคลาภสุขภาพอีกคลิปหนึ่ง เพื่อให้หลายๆท่านหลายๆคนเนี่ยนะครับที่เกิดในราศีต่างๆได้มาแยกดูทีละเรื่องมันจะได้จำง่ายๆมันจะได้เขาเรียกรู้เป็นเรื่องๆไปนะครับบางคนบอกว่าบางครั้งอาจารย์ดูยาวไป ถามว่าละเอียดดีไหมละเอียดดีแต่มันยาวไป ก็ไม่รู้ว่าจะเอาแบบไหนให้นะครับก็เลยกลายเป็นว่าต้องมาเพิ่มภาระของตัวเองนะครับก็ไม่เป็นไรมันกระชับมากขึ้นนะครับเอาละครับตอนนี้ผมหยิบไพ่ขึ้นมาทั้งหมด นะฮะ6สำรับนะก็จะมีในส่วนของตัวไพ่ Oracle มีไพ่สุภาษิตมีไพ่78ประตูสวรรค์มีไพ่ยิปซีนะแล้วก็มีไพ่โหราแล้วก็ไพ่พุทธะ ที่ใช้ในการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีต่างๆนะเรื่องราวการงานของคนที่เกิดในราศีกรกฎประจำเดือนกันยายน 2561 นี้จะเป็นอย่างไรมีอะไรบ้างที่เราต้องระวังมีอะไรบ้างที่เราควรจะรู้จังหวะ ในการที่จะลงทุนในการที่จะขยับขยาย ดูเพื่อเป็นแนวทางแต่ไม่ใช่ทุกคำตอบของคนที่เกิดในราศีกรกฎนะครับโอเคครับตอนนี้ไพ่ขึ้นมาโดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับมันก็มีทั้งเรื่องราวของสิ่งที่ต้องระวังมีเรื่องราวที่จะเกี่ยวข้องการเปลี่ยนแปลงอยู่เหมือนกัน นะฮะเรามาดูไพ่ใบที่1ครับของไพ่ Oracle นะครับ Oracle ผมใช้อยู่2ชุดเลยนะครับมีชุดใหม่ล่าสุดก็คือทำดีสมหวังแล้วก็มีชุดแสงสุขเข้ามาด้วยนะครับ ชุดนี้นะครับบ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึงว่าอุบัติเหตุ สิ่งที่เราไม่คาดคิดนะล้วนแต่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะอยู่ตลอดเวลาในช่วงของเดือนกันยายนดังนั้นใครก็แล้วแต่นะครับถ้ามองในเรื่องราวของการลงทุนสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังนั่นก็คือความผิดพลาดที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ทั้งเจ๊งทั้งขาดทุนนะฮะหรือว่าหมุนเงินไม่ทัน ขาดสภาพคล่องการงานของคุณเนี่ยนะครับมันไม่ค่อยนิ่งนะครับมันเหมือนกับว่ามันยังมีสัดส่วนอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ยังต้องมีการวางระบบแล้วก็จัดแจงให้มันเข้าที่เข้าทางนะฮะนั่นหมายความว่าถ้าในช่วงของเดือนสิงหาคม มันมีอะไรที่ไม่ค่อยลงตัวเดือนกันยายนคุณจะต้องเริ่มวางแผนให้มากขึ้นสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะฮะดังนั้นคือจะมามองให้มันนิ่งนอนใจปัญหาที่มันเกิดขึ้นในช่วงของเดือนสิงหาคมที่ผ่านมามันก็น่าที่จะดีขึ้นมันยังไม่ได้เข้าสู่ขั้นตอนคำว่าดีขึ้นแต่มันจะมีเหตุของคำว่าเรื้อรังจนถึงขั้นโคม่า คำว่าโคม่ารอดแหล่ไม่รอดแหล่นะครับดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องระวังในตอนนี้ก็คือเรื่องของความผิดพลาดที่มันสามารถจะเกิดขึ้นได้ มันอาจจะไม่เกิดขึ้นจากตัวคุณมันอาจจะเกิดขึ้นจากปัจจัยภายนอกที่คุณไม่สามารถที่จะควบคุมได้ นะฮะสำหรับในส่วนของไพ่ Oracle ที่บอกไว้และอีกใบหนึ่งใครที่ลงทุนเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาหรือแดนไกลหรือถิ่นฐานแดนไกลเนี่ยนะฮะคุณมีโอกาสได้รับข่าวดีอยู่นะครับ ใครที่ ติดต่องานดีลงานประสานงานนะครับหรือมีการลงทุนเกี่ยวกับต่างคนต่างชาติต่างภาษาตัวนี้มีเกณฑ์ครับมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีแต่ถ้าเป็นธุรกิจที่คุณบริหารจัดการเองอยู่กับที่ปัจจุบันมีความเสี่ยงสูงแต่ธุรกิจที่อยู่แดนไกลมีโอกาสได้รับข่าวดี อยู่พอสมควรนะครับนั่นหมายความว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณไม่ได้ไปยุ่งไปวุ่นวายกับมัน มันมักที่จะมีเรื่องดีแต่อะไรที่คุณไปหยิบไปจับ ไปวุ่นวายกับมันนะครับเข้าไปเกี่ยวข้องกับมันมันมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดนะมันไม่ค่อยที่จะเสถียรสักเท่าไหร่นักในช่วงของเดือนกันยายนดังนั้นต้องระวังให้ดีและอีกอย่างหนึ่งครับข่าวบางอย่างที่มันเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานหรือหุ้นส่วนที่มันเกี่ยวกับธุรกิจของคุณก็ควรจะพิจารณาให้ดี บางครั้งนะครับคำว่าข่าวลือหรือเขาว่า อาจจะนำมาซึ่งปัญหาของการขัดแย้ง บุคคลที่อยู่ภายใน หุ้นส่วนหรือองค์กรของตัวคุณได้นะฮะใครก็แล้วแต่นะครับที่ทำธุรกิจดูอาจจะมีหุ้นส่วนต้องระวังคนหูเบาใครที่หูเบาเนี่ยต้องระวังให้ดีนะ และอย่างนี้คือว่าใครที่ทำงานประจำเช้าไปเย็นกลับ ในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยมันเป็นช่วงจังหวะของการที่อยากจะเปลี่ยนแปลง มันเหมือนกับคุณกำลังตั้งคำถามกับตัวเองว่าอยู่ที่นี่มาก็หลายปีเนาะหรือบางครั้งอยู่ที่นี่มันไม่ค่อยมีอะไรที่เติบโตคุณกำลังมีความรู้สึกคิดอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงงานใหม่ อยากจะออกจากตรงนี้ไปอยู่ที่อื่น มันเหมือนกับว่าคุณอยากได้ เห็นอนาคตที่มันดีกว่านี้นะครับอยากเห็นอนาคตที่มันชัดเจนมากขึ้นกว่านี้ เหมือนกับอยู่ที่นี่แล้วมันรู้สึกมันไม่ค่อยดีอ่ะหรือรายได้มันอาจจะยังไม่มากพอนะไม่สามารถที่จะตอบสนองในความเป็นตัวคุณได้หรือความต้องการคุณได้ดังนั้นช่วงของเดือนกันยายนก็เป็นช่วงจังหวะหนึ่งที่คนเกิดในราศีกรกฎก็มีเกณฑ์อยากจะเปลี่ยนแปลงงานเพราะอะไรครับเพราะว่าไพ่78ประตูสวรรค์เนี่ยบ่งบอกถึงว่าคุณอยากจะไปออกไปเปิดหูเปิดตา อยากจะพบกับประสบการณ์ใหม่ๆมันเหมือนกับว่าคุณอยู่ตรงนี้มันแก่แล้วมันเก๋าพอแล้วนะฮะมันรู้เยอะมากขึ้นแล้วมันเกิดความรู้สึกอิ่มตัวแล้วก็เบื่อหน่ายนะก็เลยอยากจะเปลี่ยนแปลงนะครับการทำงานวิถีทำงานอยากจะเปลี่ยนแปลงสังคมจนถึงขั้นอยากจะไปแดนไกลนะไปเปิดหูเปิดตาอยากไปใช้ชีวิตที่มันอยู่ไกลๆมากกว่านี้ นะฮะดังนั้นใครก็แล้วแต่ที่ นะฮะทำงานอยู่มานานแสนนานก็มีความรู้สึกนะมีความรู้สึกที่อยากจะมีการเปลี่ยนแปลงงานเพราะว่าไพ่ยิปซีขึ้นมาไพ่2เหรียญบ่งบอกถึงว่าการงานของคุณในช่วงจังหวะเวลานี้ไม่ค่อยนิ่งนะไม่ค่อยนิ่งถ้ามองในเรื่องราวของการบริหารจัดการช่วงนี้มันยังจับต้นชนปลายไม่ค่อยได้นะมันยังไม่รู้ทิศรู้ทางมันเหมือนกับว่ายังหาวิธีการอยู่โดยเฉพาะใครที่เปิดหรือทำธุรกิจใหม่ๆในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่คุณกำลังสับสนว่าไอ้สิ่งที่กำลังทำอยู่สิ่งที่กำลังลงทุนอยู่เนี่ยมันจะไปในทิศทางไหนมันเหมือนกำลังหาวิธีการกำลังหารูปแบบนะที่มันชัดเจนว่าจะเดินไปแบบไหนวิธีการไหนถึงจะประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุดนะครับแต่แน่นอนนะครับว่าใครที่ตกงานอยู่ คนที่เกิดในราศีกรกฎเพราะในเกณฑ์หลักของคนที่มีงานมีโอกาสเปลี่ยนแปลงส่วนคนที่ตกงานมีโอกาสได้งานสูงมากเพราะว่าไพ่พุทธะกำลังบ่งบอกถึงการที่คุณได้เสียอะไรบางสิ่งบางอย่างเป็นช่วงจังหวะของการอาจจะได้เข้าไปทำงานใหม่ไปพบสังคมใหม่ๆนะโดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องราวของงานบริการตัวนี้คุณจะได้รับการตอบรับที่ดีมากๆนะคุณไปสมัครงานพวกเป็นเด็กทรงเด็กเสิร์ฟหรืองานที่ไม่เกี่ยวกับการบริการงานลักษณะแบบนี้จะได้รับการตอบรับที่เร็วมากๆสำหรับคนที่เกิดในราศีกรกฎถ้าคุณไปสมัครไว้นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับงานที่มันเกี่ยวกับพวกน้ำกาแฟหรืองานที่เกี่ยวกับพวกสถานบันเทิงนะความสนุกสนานงานในลักษณะแบบนี้ในช่วงของเดือนกันยายนจะค่อนข้าง มีความสุ่มเสี่ยงนะมีความสุ่มเสี่ยงอยู่พอสมควรนั่นหมายความว่าสุ่มเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของอะไรเกี่ยวกับเรื่องของปัญหานะแต่ถ้าเป็นพวกที่น้ำมึนน้ำเมาเนี่ยนะครับแล้วมันอยู่ในส่วนการบริการด้วยเนี่ย งานลักษณะแบบนี้จะค่อนข้างเฟื่องฟูนะครับแขกจะให้ความนิยมแขกจะให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะฮะแต่ถ้าเป็นงานที่มันไม่ได้เกี่ยวความเขาเรียกว่า ผับบาร์มึนเมาเนี่ยจะไม่ค่อยโดดเด่นนักกลับกลายเป็นมีปัญหามากกว่า นะฮะยอดขายอาจจะน้อยลงไปนะดังนั้นคุณต้องกระตุ้นในเรื่องราวของการทำโปรโมชั่นให้มันมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับและแน่นอนนะครับว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับคนที่ทำงานประจำอยู่ก็มีความรู้สึกเบื่อหน่ายอยากจะเปลี่ยนแปลงส่วนคนที่บริหารจัดการธุรกิจอยู่นะฮะอยู่กับที่ทำมาหลายเดือนหลายปีแล้วมันมีความรู้สึกว่า มันอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างคับขันและต้องระวังหุ้นส่วนอาจจะมีการขัดแย้งเกิดขึ้นโดยกระทันหันนะฮะอาจจะมองในเรื่องของยอดขายที่มันไม่ค่อยดีอาจจะมีความสงสัยกันมานานแสนนานถึงเวลาที่จะต้องระเบิดกันแล้วนะฮะส่วนคนตกงานก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่นะดังนั้นก็วางแผนให้ดีนะครับเพราะว่ามุมมองและวิถีชีวิตของคนที่เกิดในราศีกรกฎมันไม่ได้มีแค่คนคนเดียวและคนที่เกิดในราศีนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องได้รับคำตอบเดียวกัน เพราะอะไรครับเพราะส่วนผสมในชีวิตของคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน มีอะไรบ้างล่ะส่วนผสมกับวันอาจจะไม่เหมือนกันราศีเดียวกันก็จริงแต่วันต่างกันปีนักษัตริย์ก็ต่างกันเวลาเกิดก็ต่างกันนะภูมิภาคต่างกันสังคมต่างกันพ่อแม่ต่างกันพี่น้องต่างกัน ความต่างเหล่านี้เปรียบเสมือนกับวัตถุดิบในชีวิตที่เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งนะฮะไม่ใช่ส่วนหนึ่งละที่สำคัญเลยล่ะนะครับที่จะบ่งบอกได้ว่าความเสถียรของการใช้ชีวิตในเรื่องราวของการงานจะมีความเข้มแข็งหรืออ่อนแออย่างไรบางคนก็เป็นลูกจ้างเขาบางคนก็เป็นเจ้านายเขานะบางคนก็ทำงาน อิสระนะครับชีวิตฉันสบายเกิดมาไม่ค่อยได้ทำอะไรก็มีดังนั้นความยากง่ายในช่วงของเดือนกันยายนก็อยู่ที่สถานะของแต่ละท่านแต่ละคนที่เกิดในราศีกรกฎ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันก็อยู่ที่ตัวท่านแต่การตรวจดวงชะตาเป็นแค่แนวทางถ้าท่านมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่ผมกำลังพูดให้คุณได้ฟัง ก็ถือว่าต้องพยายามคิดและวางแผนให้ดีโดยเฉพาะใครที่ทำค้าขายไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใดก็ตามแต่ การดูเขาดูเรานะฮะหรือว่าดูคู่แข่งเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่สำคัญ ในตรอกซอกซอยหรือในสถานที่แห่งนั้นในเขตนั้นมันมีคู่แข่งไหมคู่แข่งของคุณเนี่ยมีการรุกตลาดแบบไหนทำ marketing อย่างไรสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่คุณต้องมองเป็นปัจจัยหลักก่อนที่เราจะดูว่าเหตุที่มันทำหมดแล้วกระตุ้นตลาดแล้วลงโฆษณาแล้วทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะฮะสำหรับเจ้าของกิจการมันยังไม่ดีขึ้นสิ่งที่คุณต้องดูต่อนั่นก็คือเรื่องของแนวทางดวงชะตาเขาเรียกว่าความเชื่อเอามาเป็นองค์ประกอบ นะดังนั้นก็ฝากไว้นะฮะโดยเฉพาะใครที่บนบานศาลกล่าวเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานไว้สาธุสาธุสาธุขอให้ได้งานแล้วจะมาแก้บนมีโอกาสได้สูงครับคุณไม่ต้องห่วงสำหรับใครที่ตกงานแล้วก็รองานอยู่นะฮะคนที่เกิดในราศีกรกฎนะครับดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกท่านทุกคนที่ติดตามนะฮะรับชมรายการของเราอยู่ในช่วงเวลานี้ก็ขอให้มีความสุขนะฮะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจสำหรับใครที่กำลังมีความรู้สึกว่าเหนื่อยนะกับการทำงานอยู่นะครับดังนั้นชีวิตท่านก็วางแผนให้ดีโอเคครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อว่า เรื่องราวของการเงิน ของคนที่เกิดในราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรจะสอดคล้องกับการงานมากน้อยแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อสำหรับช่วงนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ
ทำไมขายของไม่ค่อยดี ทำไมลูกค้าไม่ค่อยมี ปีนี้ดวงดีหรือไม่ควรลงทุนไหมจังหวะชีวิตในปีนี้ควรทำอะไรดีปรึกษาเส้นทางชีวิตของคุณวันนี้กับอาจารย์พัฒณัฐพงษ์เลิศวัฒนธรผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ไพ่พยากรณ์เลขศาสตร์เบอร์โทรศัพท์ชื่อสกุลมงคลและศาสตร์ฮวงจุ้ยตามหลักวิชาฮวงจุ้ยโบราณฮวงจุ้ยประยุกต์ที่ใช้ในการตรวจหาจุดบกพร่องของชีวิตท่านและคำแนะนำในการแก้ไขอย่างไรให้ชีวิตพลิกกลับมาดีได้โทรนัดตรวจฮวงจุ้ยบ้านฮวงจุ้ยธุรกิจหรือนัดตรวจดวงชะตาเพื่อปรับแก้ชีวิตของท่านโทร 062 647 9799 062 647 9799 เส้นทางชีวิตเราลิขิตเองได้เชื่อสิ